สมาร์ทโฟนเรือธงกล้องสุดเทพจาก Sony ที่ครั้งนี้เนี่ยเขาพัฒนาเน้นมากๆเลยในเรื่องของกล้องไม่ว่าจะถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอนะคะ แต่ที่น่าแปลกใจสุดๆนะคือเปิดกล่องมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะเจอแต่ตัวเครื่องเท่านั้นเลยนะคะ ไม่มีสายชาร์จหรืออะแดปเตอร์ใดๆเลยนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ Sony นะคะเปิดตัว Xperia 1 Mark IV นะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับเลนส์ซูมแบบ True Optical เลย ระยะเนี่ยจะอยู่ที่ 85-125 มิลลิเมตรนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะคะ นอกจากนั้นเครื่องนี้เนี่ยยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบ 4K 120 เฟรมได้อีกด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็โอ้ว้าวมากๆจริงๆนะคะ นอกจากนั้นนะเขายังสามารถเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้กลายเป็นเหมือนจอมอนิเตอร์นะคะ ที่ทำงานร่วมกับกล้องของ Sony ได้อีกด้วยนะ สะดวกมากๆเลยนะ และทั้งหมดนี้นะคะทำงานอยู่บนชิปของ Snapdragon 8 Gen 1 นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าจุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยเขาก็คือเรื่องของการถ่ายภาพนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราไปเจาะลึกเรื่องกล้องกันก่อนเลยค่ะ ในส่วนของกล้องหลังนะคะ ให้มา 3 เลนส์ด้วยกันนะคะ ได้แก่กล้องหลักกล้อง ultra wide แล้วก็กล้อง telephoto นั่นเองนะ ซึ่งทั้ง 3 เลนส์เนี่ยความละเอียดเท่ากันเลยอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนั่นเองนะคะ แล้วทุกเลนส์เนี่ยก็เคลือบ coating จาก ZEISS อีกด้วยค่ะ ในส่วนของกล้องหน้านะคะ อันนี้ก็ 12 ล้านพิกเซลเช่นกันนะในเรื่องของความละเอียดนะคะ โดยที่ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบและใส่ใจมากๆในเรื่องของวิดีโอนะ เน้นมากๆเลยในการถ่ายวิดีโอแบบมืออาชีพเลยสำหรับใครนะคะที่ต้องการนำไปถ่าย Vlog นะ อันนี้ก็ทำได้ดีเลย เพราะว่าเขามีการตรวจจับวัตถุโฟกัสได้อย่างรวดเร็วเลย และอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจก็คือเขาสามารถเปลี่ยนตัวเองนะ ให้กลายเป็นมอนิเตอร์เสริมนะคะ ที่ใช้งานร่วมกับกล้อง Sony Alpha ได้อีกด้วยนะคะ และยังไม่พอนะ นอกจากเขาจะเปลี่ยนเป็นมอนิเตอร์เสริมแล้วเขายังสามารถดึงภาพขึ้นไป live stream บนแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ทันทีผ่านสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เลยค่ะ และนอกจากจะดึงภาพจากกล้อง Alpha ขึ้นมา stream ในที่ต่างๆ แล้วนะคะ เราก็สามารถ stream ผ่านมือถือเครื่องนี้ได้เลยเช่นกัน โดยที่เราจะได้วิดีโอ stream คุณภาพสูงอีกด้วยนะ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเขามีระบบ Eye Auto Focus นะคะ รวมถึง Object Tracking ให้อีกด้วยนะทำให้การ stream ผ่านมือถือเครื่องนี้เนี่ยลื่นไหลและ smooth แถมได้คุณภาพที่ดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับ Sony Xperia 1 Mark IV เครื่องนี้เนี่ยเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยแทบจะเป็น DSLR เครื่องหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าเขาให้มาจัดเต็มมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ซูม Optical Telephoto ที่ให้มาแบบจัดเต็มในเครื่องนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของโลกอีกด้วยนะทำให้การถ่ายภาพเนี่ยได้ bokeh ฉากหลังเนี่ยที่สวยงามนะ bokeh เนี่ยดูเนียนเป็นธรรมชาติเหมือนถ่ายจากกล้อง DSLR เลยค่ะ นอกจากนั้นนะในเรื่องของการถ่าย Vlog ต่างๆเนี่ยเรื่องระบบโฟกัสอันนี้ก็คือดีมากๆ เพราะว่าเขามีระบบโฟกัสดวงตาแบบเรียลไทม์เลยไม่ว่าจะถ่ายบุคคลหรือถ่ายสัตว์ต่างๆเนี่ยรับรองว่าไม่มีหลุดโฟกัสอย่างแน่นอนนะ ได้ภาพออกมา ดูเหมือนมืออาชีพเลยค่ะ รวมถึงการถ่ายภาพในสภาวะของการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วนะ เราต้องการเก็บช็อตต่างๆ ให้ได้ใน moment สำคัญสำคัญเนี่ย เครื่องนี้ก็ทำได้อย่างแน่นอนเลย เพราะว่าเขาสามารถถ่ายภาพได้อย่างรวดเร็ว 20 ภาพต่อวินาทีเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ในเรื่องของการปรับ white balance ต่างๆ หรือว่า HDR Mode เนี่ยสามารถทำได้ในทุกๆเลนส์เลยนะคะ ได้ภาพที่สวยงามคมชัดอย่างแน่นอนเลยนะ แทบจะเป็น DSLR เครื่องหนึ่งแล้วค่ะและอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจของเขาเลยนะคะ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอก็คือการถ่ายภาพยนตร์ผ่านมือถือเครื่องนี้นะคะ ซึ่งสามารถทำได้เลยนะ โดยที่ในเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของแอป Cinema Pro มาให้นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะได้สเกลของการถ่ายเป็นแบบวิดีโอที่ถ่ายเป็นภาพยนตร์อย่างแท้จริงเลยนะ แล้วก็ปรับรายละเอียดค่าต่างๆ ได้ สามารถตั้งสีต่างๆ ได้นะคะ เซฟเก็บไว้เป็นพารามิเตอร์ของตัวเองได้อีกด้วยนะรวมถึงเขาสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงถึงขนาด 4K 120 เฟรมเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการวิดีโอไปดึง slow เนี่ย เครื่องนี้เนี่ยทำได้แบบสวยๆ ได้ slow motion ที่ชัดเจนอย่างแน่นอนเลยค่ะ กี้เนี่ยเราจะพูดถึงวิดีโอกันไปเยอะแล้วเนาะ ในเรื่องของภาพนิ่งเนี่ยอยากให้เข้ามาดูมากๆเลยว่าถ้าเห็น interface เนี่ยถ้าใครเป็นสายถ่ายภาพแบบจริงจังนะคะ จะรู้เลยว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนกับการตั้งค่าในกล้อง DSLR เลยนะ คือตั้งได้ละเอียดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโหมดการเลือกตรงนี้นะคะ เห็นไหมเป็นโหมดที่เหมือนกับในกล้อง DSLR เลยนะ สามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็น auto หรือเราอยากจะปรับความเร็วโฟกัสใดๆนะคะ หรือจะปรับ manual ทั้งหมดเป็นโหมด pro อะไรเลยเนี่ยได้หมดเลย ปรับละเอียดมากๆ ISO ก็ทำได้หมด white balance ดึงสีต่างๆ ทำให้มันสวยจบครบได้เลยนะคะ โดยผ่านเครื่องนี้เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครนะคะเป็นผู้ที่ใช้งานสมาร์ทโฟนทั่วๆไปมาโดยตลอดเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาไม่ค่อยมีลูกเล่นกล้องให้เลยเนาะปกติเนี่ยเขาจะเหมือนทำเป็น pattern มาให้เราแล้วว่า ถ้าถ่ายภาพแนว street นะ คุณใช้อันนี้ได้เลยนะสำหรับมือใหม่เนี่ยก็จะใช้ง่ายใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าตอบโจทย์มือโปรที่อยากจะแต่งภาพเองนะคะ ตั้งค่าต่างๆเองให้ได้ภาพอย่างที่คุณต้องการเนี่ย เครื่องนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะ ซึ่งภาพที่ได้จากกล้องหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเราตั้ง auto เนี่ยจะได้ mood and tone ของภาพเนี่ยที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของ SONY มากๆเลย โทนของสีภาพเนี่ยก็จะเป็นโทนที่เหมือนถ่ายจากกล้องของ SONY นะคะ ถ้าเกิดใครเป็นสาวก SONY เนี่ยน่าจะต้องถูกใจสิ่งนี้มากๆเลย นอกจากกล้องหลังแล้วนะ กล้องหน้าเนี่ยทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะคะ สามารถปรับรายละเอียดต่างๆ ได้เหมือนกันเลย แต่ยังไม่พอนะเขายังมีการแถมลูกเล่นในเรื่องของโหมด beauty ปรับให้ผิวนวลนะ ตาโตหน้าเรียวผิวเนียนเนี่ยเขาก็มีมาให้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะเซลฟี่แบบสวยๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะทำได้ทั้งหมดตอบโจทย์สุดๆไปเลย เดี๋ยวเรามาสรุปสเปคของเครื่องนี้กันเลยดีกว่านะคะสำหรับชิปเซตนะคะจะใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 1 นั่นเองนะ RAM เนี่ยให้มาที่ 12 จิกเลย ส่วน ROM เนี่ย 256 จิกนะคะ ก็ถือว่าเพียงพอในการถ่าย 4K อยู่นะ แล้วแบตเตอรี่นะคะให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นั่นเองค่ะ ในส่วนของสีนะคะมีออกมาให้เลือกทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีดำที่อยู่ในมือใหม่ตอนนี้เลย แล้วก็สีม่วงนั่นเองนะ ส่วนราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 48,990 บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้เลยนะคะ ที่ช็อปของ Sony ทุกสาขานะ หรือว่าจะสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะคะ ที่เว็บ store.sony.co.th นั่นเองค่ะ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมสเปคอย่างละเอียดของเครื่องนี้เนี่ยก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ sony.co.th เช่นกันค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย